คืนนี้ผีมาลอยกระทง ผีปลอมก็เพี้ยน ผีจริงก็บ้า ทั้งหมดโคจรกันมารวมมิตรกันในค่ำคืนนี้ คืนวันลอยกระทง ตรงกับวันฮาโลวีนพอดี พวกเรา กลุ่มเด็กวัยรุ่นประจำหมู่บ้าน ก็หาเรื่องทำกันสนุกสนุก พากันแต่งตัวเป็นผีไปลอยกระทงที่วัด สนุกสุดๆ ตั้งแต่ได้มาเตรียมตัวกัน เจ้าต๊อกเจ้าโดแต่งเป็นกุมารรักยม มายืนคู่กันถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกันอย่างสนุกสนาน เจ้าเหน่งก็ถือกระทงทำจากขนมปังมา วางข้างๆตัวบนแคร่ นั่งทำหน้างอไม่สบอารมณ์อยู่คนเดียว ในชุดผีที่สุดแสนที่จะน่ากลัว เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มไอ้ซอมบี้ผีดิบกินสมองคน เป็นไรวะเพื่อน ดูหน้าตาไม่สบายเลย โดเอ่ยถามเจ้าเหน่ง ข้าเดินออกมาจากบ้านมีแต่คนตะโกนทักว่าแต่งผีโคตรเหมือน ข้าเลยพาลอารมณ์เสียนี่ไง เหน่งบ่นทำหน้าเงางอใส่ ทำไมเพื่อน แกก็แต่งเหมือนมากนะ ฝีมือดีมากเลย เป็นข้าภูมิใจตายเลย มีแต่คนมารุมชม โดเอ่ยปลอบใจเพื่อน ต๊อกก็พยักหน้าเห็นด้วย กูยังไม่ได้แต่ง คิดว่าจะแต่งอะไรดี เหน่งตอบออกมาเสียงดังด้วยความโมโห พลันก็มีกลุ่มสาวๆเดินผ่านมา กรี๊ด ผีหลอก พวกเธอทั้งสี่คนพากันกรีดร้องไปแบบไม่เหลียวหลัง ทำเอาโดกับต๊อกมองตามตาปริบๆ เออ หนังพวกนี้ เดี๋ยวข้าคิดได้ก่อนว่าแต่งอะไรก่อนเถอะ พวกแกจะกลัวกันฉี่ราดแน่ เหน่งตะโกนด่าตามหลังไปด้วยความโมโห เอาน่า อีพวกนี้มึงก็ตามไม่ถึงความเจ๋งของเอ็งหรอก โดปลอบใจเพื่อนซ้ำ พลันก็มีฝูงหมาสามตัวมาคาบกระทงขนมปังเจ้าเหน่งที่วางไว้ เหน่งลุกขึ้นยืนโมโหสุดจะทน มองตาเขม็งด่าออกไป นี่ไอ้หมาขี้เรื้อนพวกนี้ เอากระทงกูมาเลย เหน่งคว้าไม้ทำท่าจะตี แต่เขาไม่ตีมันหรอก มันผิดกฎหมายอาญา คนตีหมาจะต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า 20 ปีที่เขารู้มา พวกหมาหมู่มันถุยกระทงเจ้าเหน่งทิ้ง มันรสชาติแย่มาก หมาไม่แดก เหมือนเจ้าของกระทง ฝูงหมาพากันวิ่งไปจับกลุ่ม ส่งเสียงหอนกันเป็นทอดๆ โดกับต๊อกก็พากันมองตามพลางคิด อันนี้หมามันยืนยันให้ โคตรเหมือน ข้ายังไม่ได้แต่งผี แต่ข้านอนไม่หลับ มัวแต่คิดเรื่องจะแต่งเป็นผีอะไรดี เหน่งหันมาบอกยืนยันกับเพื่อนๆ ในสภาพโทรมมาก ขอบตาดำดูลึกโบ๋ อย่างกับหมีแพนด้าที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน โถ แกก็คิดไปได้นะไอ้บ้านี่ โดพลางส่ายหน้าคิดในใจ ทุกคนเตรียมตัวพร้อม ก็ได้เดินทางมุ่งสู่วัดที่อยู่ไม่ไกล ประทัดดังสนั่น ถูกจุดโยนออกมาจากข้างทางสู่กลางถนน ทำเอาทั้งสามคนตกใจกระโดดกอดกันกลม แหกแหกแหกแม่มึง โดตกใจร้องลั่นกับเจ้าต๊อก ส่วนเจ้าเหน่งยืนแข็งทื่อ ถอนหายใจ พ่นควันประทัดออกมาจากปากจมูก งือตกใจหมดเลยเหน่งอุทานออกมามันดูดีเลย์ไปหน่อยแต่ก็ไม่แปลกเจ้าเหน่งมันรู้สึกตัวช้าเป็นประจำเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานของพวกมันพร้อมพากันเดินออกมาจากป่าข้างทาง <laughs> ฮ่าตลกมากพวกแกเป็นไงอะตกใจกันแต๋วแตกเลยนะมึงฮ่า ไอ้โทนวัยรุ่นหัวโจกประจำหมู่บ้านกับไอ้ตีนั่นเอง นี่แกมาหาเรื่องพวกข้าทำไมเนี่ยโดตะโกนถามใช่เอ้ยไม่ใช่ข้ามาขอไปด้วยคนน่ะไปไปด้วยนะ เจ้าโทนกับเจ้าตีทำหน้าอ้อนวอนแบบน่าสงสารทำเอาทั้งสามคนหันมามองหน้ากันไปมากับพฤติกรรมที่แปลกๆของพวกมัน ไอ้จอมเกเรหาเรื่องทั้งสองตัวนี่ไอ้โทนกับไอ้ตีมันจะหวาดระแวงอะไรกันนักหนา พอนึกขึ้นได้ก็ร้องอ๋อป้าแช่มมนุษย์ป้าโรคจิตที่ชอบออกมาไล่ด่าเด็กๆที่เดินผ่านหน้าบ้านแกบ่อยๆบ้านแกอยู่ปากซอยทางเข้าหน้าหมู่บ้านพอดีปกติ พวกเราเคยเกรงกลัวแกแค่ตอนกลางวันแต่เมื่อไม่นานมานี้นั้นพวกเราได้หันมาเกรงกลัวแกตอนกลางคืนแทน เพราะแกได้ทำการอัตวิบากกรรมฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอตัวเองห้อยตรงเตงอยู่หน้านอกชานบ้านของแก ที่แกอาศัยอยู่เพียงลำพังโดยไร้ลูกหลานมาดูแล เพราะอาการผีเข้าผีออกคุ้มดีคุ้มร้ายของแกนั่นเองตอนแกยังอยู่ก็ดูน่ากลัวมากมายแล้วแต่พอแกตายลงไปแกก็โคตรจะน่ากลัวกันเข้าไปอีก สำหรับพวกเราที่ต้องเดินกันเป็นกลุ่มกันทั้ง5คนก็ยังรู้สึกหวั่นๆถ้าจะต้องเดินผ่านบ้านหลังนี้ บ้านป้าแช่มบ้านผีสิงที่ไม่มีใครกล้าลองดีในชั่วโมงนี้เลย แล้ววันนี้มันก็ครบ100 วันพอดีที่แกได้จากไป ช่างแสนบังเอิญจริงๆเพียงอย่างเดียวว่าพวกเราคงจะไม่เจอแจ็คพอตในค่ำคืนนี้วันลอยกระทงที่ดันมาตรงกับวันฮาโลวีนพอดี หน้าบ้านร้างทางออกจากซอยสู่ถนนหลักมันถูกมาวางขวางทางออกเอาไว้ให้กลุ่มนักท่องเที่ยวงานวัดของเรา ต้องเดินผ่านมันไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยท่ามกลางความมืดไร้แสงจากไฟฟ้า มีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาให้เห็นร่างร่างหนึ่งที่ดูมอมแมมซีดจาง เหมือนภาพขาวดำเก่าๆบานหนึ่งมันคือร่างยายผีป้าแช่มนั่นเอง นางผีโรคจิตที่มันชะเง้อมองเข้าไปในซอยที่แสนเปลี่ยวมืดเพื่อรอคอยพวกกลุ่มเด็กหนุ่มโชคร้ายที่จะมาประสบพบกับแก แกคำรามออกมาอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือ จนเลือดสดๆไหลรินออกมาจากปากที่แบกกว้างอย่างน่าสะอิดสะเอียน แต่กูไม่ผ่านเจ้าโดกับเพื่อนๆเดินอ้อมออกไปอีกทางกันจนผ่านฉลุยพลางกระยิมยิ้มย่อง มันไม่รู้หรอกว่าการตัดสินใจของพวกมันครั้งนี้มันทำให้ใครบางคนต้องมายืนรอคอยเก้อ ช่างน่าสงสารผียายแช่มยิ่งนักที่ชะเง้อคอยพวกมันอยู่อย่างนั้น ไม่เดินกันมาสักทีวะมันไปไหนกันแกยืนคิดในใจเพียงตนเดียวทั้งหมดพากันเดินกันจนถึงหน้าวัดที่ปิดไฟเงียบ เสียงหมาหอนที่ดังแว่วลอยมาอะไรวะวันนี้วันพระไม่จัดงานเหรอเนี่ย เจ้าโดหันมาถามเพื่อนๆที่ยืนงงกันอยู่ก็จัดนี่ เจ้าเหน่งเอ่ยขึ้นทุกคนหันไปมองให้แน่ใจกับไฟที่เปิดสว่างโร่ มีผู้คนเดินเข้าไปในซุ้มประตูมากมาย เสียงเพลงลอยกระทงเปิดให้ได้ยินมาทันที สงสัยข้าตาฝาดไปเจ้าโดขยี้ตาเพ่งมองไปอีกครั้งจึงก็ปกติทั้งหมดก้าวเดินเข้าไปภายในวัดที่ปิดไฟมืดมิด ยังหมดความสงสัยในสายตาของพวกมัน ที่อาจจะปรุงแต่งด้วยจิตใจที่หวาดกลัวกันพางคิดไปกันเองต่างๆนานา ว่าโดนผีหลอกในวันฮาโลวีนนี้ ทุกคนที่มาในงานรู้สึกแปลกหน้ายิ่งนักคนหมู่บ้านไหนวะทำไมไม่เคยเห็นเลย เจ้าโดเอ่ยถามเพื่อนๆเจ้าต๊อกได้ยินก็ชี้มือไปที่ถังสีเหลืองพุ่มกฐินที่ตั้งอยู่มีข้อความเขียนไว้ว่า คนกรุงเทพมาทอดกฐินกันพอได้อ่านทุกคนก็ร้องอ๋อคลายความสงสัยกันไปได้ มันไม่มีอะไรจริงๆเลยแต่คนในเมืองทำไมกลิ่นตัวมันตุ่ๆวะ เจ้าต๊อกเริ่มบ่นอิดออดแหมแกก็น้ำหอมกลิ่นใหม่เคยดูโฆษณาขายทางทีวีไหม มีทุกช่องข้าดูประจำกูยังหาหนังหาละครดูไม่ได้เลยแม่งมีแต่โฆษณาทุกช่องเลย โดเริ่มบ่นในสิ่งที่ปรากฏขึ้นเจ้าตีหันมาสะกิดเจ้าโทนยิกๆไปดูกันทางโน้นดีกว่าไปพวกเรา ไอ้นี่มันก็ตื่นคนกรุงเทพเน่งส่ายหน้ากับทั้งสองคนที่มีนิสัยไม่เจริญตามโลกกันเลย เพียงไม่กี่อึดใจมันทั้งสองก็แหกปากร้องวิ่งเสียงหลง วิ่งสวนทางกันออกมาจากท่าน้ำที่ใช้ลอยกระทงกัน ผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกเจ้าโทนกับเจ้าตีพากันวิ่งหนีออกไปอีกทางหน้าวัด ทำเอาทั้งสามคนยืนหันมองตามมันไป ไอ้สองคนนี่มันท่าจะบ้านะวันนี้มันวันฮาโลวีนคนเขาก็แต่งผีกันมาลอยกระทงทั้งนั้นแหละเนาะอุ้ยเจ้าโดหันไปพูดกับเพื่อนทั้งสองคนเจ้าเหน่งกับเจ้าต๊อกที่แต่งผีกันมาทั้งคู่ แต่เจ้าเหน่งมันยังไม่ได้แต่งเพราะมันคิดไม่ออกว่าจะแต่งอะไรดี แต่นี่มันยืนหน้าเศร้ากับกระทงของมันกระทงขนมปังปอนเหี่ยวๆที่มีรอยแหว่งๆที่ถูกหมาคาบไปกัดเล่น นี่ถ้ามันตรงกับวันไหว้พระจันทร์แกจะทำขนมไหว้พระจันทร์มาลอยด้วยกันใช่ไหม โดถามเอ่ยมันตรงๆใช่เหน่งตอบแบบไม่คิดทำเอาเจ้าต๊อกหันมามองหน้ามัน ไอ้นี่ถ้าจะบ้ามันคิดเอายำรวมทุกเทศกาลกันเลยไงวะเนี่ยเจ้าโดเจ้าต๊อกคิดทำท่าทางคิ้วขมวดเป็นปมเชือกเงื่อนพิรอด จะมีอะไรอีกไหมในค่ำคืนนี้พลันไม่ทันจะคิดอะไรก็มีเสียงกรีดร้องดังสวนออกมา เสียงของพวกสาวๆทั้งสี่คนที่เจอที่หมู่บ้านนั่นเองแหกปากตะโกนวิ่งสวนออกมาแบบไม่มองใคร <laughs> อีพวกนี้สมน้ำหน้ามันนักโดนผีหลอกมานะสิ เจ้าโดยิ้มเยาะเดี๋ยวเดี๋ยวผีที่ไหนล่ะมาหลอกพวกมันเจ้าเหน่งเดินนำไปก่อนเดี๋ยวแกจะไปไหนอะโดยถาม จะไปลอยกระทงอะสิให้มันจบไปเหน่งตอบพร้อมเดินดิ่งไปยังท่าน้ำโดกับต๊อกมองตามมันไปแล้วหันมาคุยต่อ แกว่ามันดูแปลกๆไหมเจ้าโดเอ่ยถามก็ปกตินี่ไม่มีอะไรแปลกกว่าพวกเราละต๊อกตอบพลางแสยะยิ้ม ไม่ใช่สิมันไม่ใช่โดทำท่าคิดอะไรของแกวะต๊อกเอ่ยถามทำท่างงกับมัน วันนี้มันไม่ใช่วันลอยกระทงโดเอ่ยละล่ำละลักพลางชี้ไปที่ดวงจันทร์ที่มันส่องแสงจ้ามันยังไม่เต็มดวงเลยมันไม่ใช่คืนเดือนเพ็ญนี่ เรามาผิดวันกันโดเอ่ยทันใดนั้นเจ้าเหน่งก็วิ่งออกตามทุกคนนี่พวกแกมาดูอะไรทางนี้เร็วเหน่งคว้ามือทั้งคู่จูงมือมาที่ท่าน้ำพวกแกว่ามันทำได้ยังไงกันวะเหน่งชี้มือให้ทุกคนดู ผู้คนที่มาจากในเมืองพวกนี้เขามาทอดกฐินกันพากันเดินไปยืนออที่ท่าน้ำเป็นกลุ่มๆเพื่อไปลอยกระทง แต่ไม่เห็นมีใครถือกระทงติดมือไปเลยสักคนพอถึงท่าน้ำพวกเขาก็เอื้อมมือมาจับหัวจับผมบนหัว แล้วก็ชากมันหลุดออกมาค่อยๆวางหัวลอยลงสู่สายน้ำ ร่างที่ไร้ศีรษะลุกขึ้นเดินถอยหลังออกมาผลัดให้ผีตนอื่นทำแบบนั้นกันไปเรื่อยๆจน มองเห็นหัวของคนตายมากมายลอยกันตามน้ำวนกระจายไปทั่วทั้งสายน้ำลำคลองแห่งนี้ เป็นภาพที่น่าดูตกใจสะพรึงกลัวยิ่งนักจนทุกๆคนแทบหยุดหายใจ เฮ้ยไอ้ผีหลอกเจ้าเหน่งแหกปากร้องตะโกนออกมามันดีเลไปอีกแล้วไอ้นี่เสียงแหกปากร้องของมัน ทำเอาเพื่อนทั้งสองสะดุ้งโหยงจนสุดตัวไอ้เวรเอ้ยโดหลุดสบถออกมาเพราะทันทีที่เจ้าเหน่งมันแหกปากร้องออกมาดังรั่น ผีทุกตนก็หันร่างควับมามองพวกมันทันทีทั้งร่างที่ไม่มีหัวและหัวที่ลอยเกลื่อนอยู่กลางน้ำมองมาทางพวกมันเป็นสายตาเดียวกัน ชิบหายแล้ว ตอกแหกปากออกมาทั้งสองหันหลังกลับช่วยกันลากเจ้าเหน่งออกวิ่งออกมาจากเหตุการณ์ที่แสนจะน่ากลัวนั้นทันที มันเป็นอะไรของมันวะไอ้กุมารทองสองตัวกับไอ้ผีดิบนั่นวิ่งหนีไปกันแล้วผีตนหนึ่งในกลุ่มเอ่ยถามออกมาลอยๆจากภายในวัดที่ปิดไฟมืดมิดทุกคนวิ่งกันออกมายืนหอบหายใจรวยรินอยู่หน้าซุ้มประตูทางเข้า กรี๊ดพวกผีมันตามพวกเรามาแล้วล่ะหนีกันเถอะเสียงกรีดร้องของสาวๆดังขึ้นมาพร้อมวิ่งกันแตกกระเจิงแบบไม่คิดชีวิต อีหนังพวกนี้มะรืนนี้วันจันทร์โรงเรียนเปิด เจอที่โรงเรียนกูจะตบให้กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย ตามมากรี๊ดกูสามคนได้ทั้งเรื่องเลย โดบ่นแบบอารมณ์เสียจัด มันอยากขอเป็น FC พวกเรานะสิ ฝันไปเถอะ ต๊อกออกความเห็นทำหน้าเย้ยหยัน ใช่ กูก็ว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันคือผี เหน่งตอบออกมาแบบดีเลย์เหมือนเคย ทำเอาเจ้าโดบ่นออกมา มึงนี่ก็ยังไม่หายบ้า เพราะรู้กันหมดแล้วว่าผีมันหลอก แต่ข้าสงสัยว่าทำไมเราหลงมากันได้วันนี้วะ โดยืนคิดหาที่มาที่ทำให้มาลอยกระทงกันผิดวัน และโดนผีหลอกกันโดยทั่วหน้า หลายวันก่อนคืนนี้ ในบ่ายแก่ๆ สองวัยรุ่นจอมเกเร เจ้าโทนเจ้าตี๋ที่วันๆ ไม่มีอะไรจะทำกัน ห่างจากวัดทางเข้าหมู่บ้านมา 3 กิโลเมตรได้ มันถือกระป๋องสีกับแปรงทา มาเขียนแก้ป้ายบอกบุญงานวัดเล่น โอ้ นี่แก้วันที่มันซะเลย คอยดูมาลอยกันเก้อ <laughs> เจ้าโทนหัวเราะอย่างสะใจในการกระทำเล่นซนที่เลยเถิดของพวกมัน ไป ไป ไปกันเถอะพวกเรา เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะเสียแผน เจ้าตี๋ออกความเห็นพลางสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ เจ้าโทนกระโดดขึ้นนั่งซ้อนท้ายรีบบิดออกไป โดยไม่ทันมองมันไปตัดหน้ารถบัสคณะทอดกฐินจากกรุงเทพฯ ที่เดินทางนำองค์กฐินมาทอดยังวัดของหมู่บ้าน เสียงกรีดร้องของคนบนรถเพียงชั่วครู่ที่รถหักหลบและชนปะทะกัน ร่วงหล่นหายไปในเหวลึกป่าข้างทาง และในอีกหลายวันต่อมา ภายหลังคืนชุมนุมผีคืนนั้น มีชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดจนมาพบเจอร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมด วิญญาณที่มีความมุ่งมั่นจะมาทำบุญกัน ก็คงมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ได้ตั้งใจกันต่อไป ดังที่ปรากฏเห็นกันทุกค่ำคืน เป็นต่อจากนี้ไปอีกหลายคืน จนพระเณรไม่กล้าออกมาทำธุระกันในตอนกลางคืน พากันปิดกุฏิสวดมนต์กันเงียบๆ พวกเขาพากันเดินทางมาตายก่อนถึงวันลอยกระทงในปีนี้ บุญก็คือบุญ บาปก็คือบาป ที่เราต้องแยกแยะมัน แต่วันลอยกระทงที่จะมาถึง ตรงกับวันฮาโลวีนในปีนี้ พวกเราจะไม่แยกแยะมันออกจากกัน เพราะมันสนุกมาก ที่เราต้องแต่งตัวเป็นผีไปลอยกระทงกันอีกครั้งให้ได้ในคืนนี้ ที่หน้าบ้านเจ้าโดเจ้าต๊อกมันยังคงคอนเซปต์เดิม ผีกุมารทองรักยมคู่ แต่เจ้าเหน่งสิ มันสวมชุดมาสคอต เป็นผีน้อยคิวทาโร่จากการ์ตูนดังของญี่ปุ่นทางทีวี เจ้าโดเจ้าต๊อกยืนมองมันแบบแปลกๆ ในพฤติกรรมบ้าบอของมัน นี่แกแต่งตัวประชดทางบ้านปะวะเนี่ย แต่งซะพวกเราจำไม่ได้เลย โดบ่น นี่น้อยแล้วนะเนี่ย ตอนแรกว่าจะขี่ควายเป่าขลุ่ยไปด้วย แบบไอ้ขวัญในเรื่องแผลเก่า เหน่งตอบ เดี๋ยวเดี๋ยว แกไปเอามาจากไหน แผลเก่าไม่ใช่หนังผีนี่ โดชักงงๆ ส่วนเจ้าต๊อกก็คงยังง่วนอยู่กับกระทงต้นกล้วยที่นำมาด้วยอยู่ มันไปแอบตัดต้นกล้วยที่แม่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านมาทั้งต้น เพื่อมาทำกระทงใบเดียว ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโลก และผลกล้วยล่ะ มันจะเอาไปไว้ไหน มันเด็ดผลกล้วยออกมาจากเครือที่ตัดแบ่งนำมาด้วย เพื่อนำมาตกแต่งกระทงสุดสวยแสนประหลาดของมัน วางเสียบไว้ตรงไหนดีวะ มันคิด มันแกจะเอาอะไรอ่ะ ผลกล้วยมาทำไมวะ โดเอ่ยถามมัน มันไม่สวยใช่ไหม ตอกถาม มันจะจมไอ้บ้า ไม่ลอยหรอกกระทงแก จมลงสู่ก้นบาดาลเลย เอามานี่ข้ากินเอง โดคว้ากล้วยมาปอกเปลือกใส่ปากเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อย ตอนจบแผลเก่าพระเอกกับนางเอกมันตายทั้งคู่ เดี๋ยวก็มีคนเอามาสร้างทำเป็นหนังผีคอยดู เหน่งตอบออกมาแบบรีเลย์ไป1 นาทีเหมือนเดิม จนเจ้าโดสำลักกล้วยคาปากพลางหันไปมองแบบแหยงๆแกนี่คิดไปได้ออกแนวฟุ้งซ่านแล้วนะนี่ แล้วมันจะชื่อเรื่องอะไรล่ะฮะ โดถามมันออกไปทำท่าหงุดหงิด ก็เรื่องผีเก่าไงเหน่งตอบออกมาทำเจ้าโดหัวขมำไปข้างหน้า กรี๊ดผีน้อยคิวทาโร่น่ารักจังเลย สาวๆกลุ่มเดิมเดินผ่านมาส่งเสียงเยาะเย้ยพวกมัน เจ้าโดคว้ากล้วยไว้ทำท่าจะเขวี้ยงใส่ จนพวกเธอพากันวิ่งหนีหัวเราะกันไปคิกคักอย่างสนุกสนานกันต่อไป อีพวกนี้เดี๋ยวเขวี้ยงแม่งด้วยกล้วยเลย โดบ่นด่าพวกเธอตามหลังไปทำไมเดือน 12 ปีนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วทำไมอากาศยังร้อนอยู่วะ เหน่งบ่นให้เพื่อนๆฟังทำเอาเจ้าโดหันมามองมันหัวจะหลดเท้า ก็ชุดที่แกใส่มานี่แหละมันร้อน อากาศมันไม่ได้ร้อนหรอก หายใจทางไหนวะแกนี่ โดบ่นถามเจ้าเหน่งจนเจ้าเหน่งมันยืนคิดไปอีก1 นาที อ่ะข้าไม่รอฟังและรีบไปกันดีกว่าสว่างพอดีคุยกับมึง โดเดินนำออกมากับต๊อก โดยมีเจ้าเหน่งผีน้อยคิวทาโร่เดินตามพุงยื่นตุยตุยมาช้าๆ ผียายประแช่มที่นั่งรอที่จะหลอกกันทั้งสามคนในคืนนี้อีกครั้ง นั่งหลับสับประงกงึกงึกรอคอยอยู่ตรงหน้าบ้านของแกที่เดิม ไม่ได้แดกกูหรอกโดเอ่ยขึ้นลอยๆกับเจ้าตอก พร้อมพากันเดินลัดอ้อมบ้านป้าแช่มไป ออกอีกทางสู่ถนนหลักมุ่งไปสู่วัดวิเวกวิการามอีกครั้ง ไปลอยกระทงกัน ผีน้อยคิวทาโร่เดินผ่านมาจะถึงหน้าบ้านป้าแช่มด้วยความดีใจ แกกระโดดใส่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในรอบการตาย100 วันของแกในทันที เฮ้ มึงตัวอะไรวะเนี่ย แกตกใจถอยกรูดลอยวูบเข้ามาในบ้านแทบไม่ทันแม่งตัวอะไรวะน่ากลัวกว่ากูอีก ผียายแช่มบ่นครางหยิงๆออกมา แกไม่รู้จักผีน้อยคิวทาโร่ จากญี่ปุ่นคนเรามักกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก และไม่เคยเห็นไม่เว้นแม้แต่ผียายแช่มที่ไม่เคยดูการ์ตูนทีวีช่อง 9เลย แกดูแต่ละครช่อง 3เมียตบกันเพื่อแย่งผัวทุกวันกับข่าวการเมืองจนแกเสียสติแบบนี้ ทั้งสามเดินกันมาจนไปเจอกันอีกที่ณตรงปากทางลัดมาบรรจบกันที่ถนนใหญ่ อ้าวนึกว่าพวกแกหายไปไหนมาเหน่งเอ่ยทักทายเพื่อนๆอ๋อเดินมาทางลัดไงขี้เกียจเรียกแกเป็นไงเจออะไรไหมไปทางนั้นโดเอ่ยถามสารทุกข์สุขดิบเจ้าเหน่ง ไม่เห็นมีอะไรเหน่งตอบออกมาแบบสบายใจไม่เหมือนกับผียายประแช่มที่นั่งตัวสั่นเทาด้วยความกลัว สะดุ้งเป็นพักๆภายในบ้านร้างสุดหลอนของแก คราวหน้าจะกระโดดไปหลอกห่างใครแกก็คงต้องดูให้ดีกว่านี้เพราะเดี๋ยวนี้มันอยู่ยาก ถ้าอยู่ไม่เป็นแกก็ได้แต่หวังว่าจะไม่ได้เจอตัวประหลาดอะไรที่น่ากลัวแบบครานี้อีก ตัวอะไรของมันวะเจ้าตีฉีกยิ้มกว้างใช้ไฟที่จุดประทัดออกมาจากนิ้วชี้มาจุดชนวนประทัดจะโยนใส่แบบครั้งที่แล้ว เสียงประทัดระเบิดขึ้นเจ้าโทนเจ้าตีพ่นควันสีขาวออกมาจากปากทางจมูก หน้าตาขาวโพลนผมตั้งชี้จากแรงระเบิดของประทัดของพวกมันเอง ทำไมแกไม่โยนออกไปวะ เจ้าโทนหันไปด่าเจ้าตี กูงงไงมันตัวอะไรวะน่ะเพื่อมันเป็นเอเลี่ยนไปแกล้งมันมันไปตามพวกที่อยู่บนยานแม่งมาบุกยึดโลกเราจะทำยังไงฮะ ผีเจ้าตีอธิบายเหตุผลให้ฟังทำเอาผีเจ้าโทนมองหน้ามัน ไอ้สามคนก็เดินผ่านจากไปแล้ว เสียงมันใครจุดประทัดวะเมื่อกี้ตอกเอ่ยขึ้นแกได้ยินไหมโดหันไปถามผีคิวทาโร่เหน่งที่เดินเงียบเฉยไม่รับรู้อะไรเลย ไม่เนี่ยไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเจาะรูไว้รูเดียวตรงปาก ทั้งมองทั้งหายใจ ใช้ระบายอากาศใช้ฟังเสียงด้วย ไม่กล้าเจาะเยอะเดี๋ยวยุงบินเข้ามากัด เหน่งตอบถึงท่าน้ำวัด ตอกจะหลดกระทงขึ้นเหนือศีรษะอธิษฐาน ขอให้เราไม่โดนผีหลอกกันคืนนี้อีก มึงขออย่างอื่นได้ไหมเล่นซะหมดอารมณ์เที่ยวเลย โดได้ยินถึงกับบ่นออกมาบรรยากาศคืนนี้ไม่เหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมา ผู้คนดูสนุกสนานช่างสดใสไร้ภูตผีดังที่โบราณว่าไว้ พอคนมาเยอะผีก็หนีหาย ดังน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา ทั้งสามคนสนุกสนานจนได้เวลากลับ กลับเถอะก็ร้อนและเหน่งบ่นแล้วทำไมมึงไม่ถอดชุดออกชุดอะไรของมึงเนี่ยถอดออกไปเลย โดบอกให้มันถอดชุดผีน้อยคิวทาโร่ออกซะ ถอดกูก็โป๊สิไม่ได้ใส่อะไรมาข้างในเลย เหน่งตอบทำเอาเจ้าโดหันไปมองหน้ามัน โอ้ยบ้าเลยทำไม่ได้ก็ได้กลับกันไม่มีอะไรแล้วนี่คืนนี้ก็สนุกกันพอแล้วโดเอ่ยทุกคนเห็นด้วย พากันออกเดินออกมาจากวัดเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้กัน ต๊อกอวดรูปในมือถือ ระหว่างเดินทางกลับกัน พลันมันก็หยุดอึ้งทำหน้าเสีย นิ้วมือก็สไลด์จอไปเรื่อยๆ เหมือนหาอะไรไม่เจอ เจ้าโดหันมามองมันทำคิ้วขมวดใส่ ไม่มี ไม่มีเลย ต๊อกเอ่ยขึ้น มีอะไรของมึงวะ โดมองถามด้วยความสงสัย ต๊อกหันมือถือให้ทุกคนดู ไม่มีรูปก็ในวัดเลย ต๊อกบอกทำหน้าเสีย ทุกคนกันพากันนิ่งอึ้งไป หันกลับไปมองที่วัด ที่เดินออกมาจากเมื่อครู่ มันปิดไฟเงียบเสียงหมาเห่าหอนกันแทนเสียงเพลงลอยกระทงที่งานที่ถูกปิดลงทันที เหมือนมันไม่เคยมีงานลอยกระทงที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ วิญญาณของผู้มาทอดกฐินจากแดนไกลมาปรากฏทุกค่ำคืนจนพระเณรหนีหายไปจากวัดหมด ไม่มีพระรูปไหนจำวัดอยู่ที่วัดนี้เลยสักรูป แม้แต่เด็กวัดก็พากันหนีหายไปด้วยกัน เหมือนดังคำพังเพยที่ว่าน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา พอผีมากันเยอะๆ ผู้คนกับพระก็พากันหนีหายหมดจากตรงนี้ ทั้งสามคนไม่ได้คิดอะไร วิ่งได้ก็วิ่ง ใส่เกียร์หมากันไปก่อน เจ้าโดเจ้าต๊อกวิ่งกันมาได้สักพัก ก็พากันมาหยุดยืนหอบแฮกๆด้วยความเหนื่อย พลันเจ้าเหน่งในชุดมาสคอตก็วิ่งแซงทั้งสองคนไป ไม่ยอมหยุดพักด้วย ไอ้นี่โอเวอร์แดกตลอดเลย โดบ่นพลางหอบไปด้วย หยุดทำไม มันตามมาแล้ว เจ้าเหน่งร้องตะโกนบอก พวกมันที่สับขาวิ่งไม่ยั้ง โดกับต๊อกหันไปมองข้างหลังต้องตกใจกับภาพที่เห็น ภูตผีกลุ่มใหญ่วิ่งตามมาจนถนนลูกรังปรากฏเป็นฝุ่นฟุ้งตลบอบอวนมาแต่ไกล หายและกูไม่อยู่แล้ว เจ้าโดสบถออกมาอย่างหยาบคายแหกปากร้องเสียงหลง พากันออกวิ่งต่อไปกับเจ้าต๊อกตามหลังเจ้าเหน่งไปติดๆ งานคืนวันลอยกระทงทุกๆปีมันไม่เคยน่ากลัวหรอก แต่ปีนี้มันดันบังเอิญมาตรงกับวันฮาโลวีน คืนวันปล่อยผีพอดี ถึงมันจะไม่เกี่ยวกันแต่มันก็เป็นเวลากลางคืนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เวลาที่เหล่าวิญญาณมาปรากฏกายให้เราได้เห็นกันมากมาย แบบในค่ำคืนนี้ สุดท้ายนี้ขอความกรุณาท่านผู้ติดตามรับฟังได้โปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ